พบกับรายการตามไปดูกับเวอร์ไวค่ะ
Bye bye, baby. Bye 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 bye.
สวัสดีค่ะ พบกับอันซินอีกครั้งกับรายการตามไปดูกับเบอร์ไวค่ะ วันนี้ซินจะพาคุณผู้ชมมารู้จักร้านอาหารฮาลาลดีๆกันค่ะ ซึ่งทางร้านนะคะจะมีเมนูมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารไทย อาหารต่างประเทศ อาหารญี่ปุ่นอย่างเช่นสุกี้ก็มีนะคะ รวมถึงอาหารซีฟู้ดค่ะ และทุกเมนูนะคะล้วนแต่เป็นฮาลาลแท้ๆเลยค่ะ และคุณผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะคะว่าอาหารฮาลาลคืออะไร เดี๋ยวซินจะมาบอกค่ะว่าอาหารฮาลาลคืออะไรค่ะ อาหารฮาลาลนะคะก็คือการที่มีการปรุงค่ะปรุงแต่งแต่ผ่านกฎบัญญัติของหลักศาสนาของอิสลามนั่นเองค่ะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือผ่านการตรวจตาแล้วนั่นเองค่ะ ก็เลยมาเป็นอาหารที่สามารถทานได้เป็นอาหารฮาลาลนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคงอยากจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าเมนูอาหารฮาลาลที่ซินจะมาเสิร์ฟคุณผู้ชมวันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามกันเลยค่ะ ตามซินไปกันเลยค่ะ กับร้าน New Moon ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ซินอยู่ในร้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปหาเจ้าของร้านกันดีกว่าค่ะ อยู่ตรงไหนเนาะไปค่ะ เห็นอยู่ไกลๆตรงหน้าเคาน์เตอร์ตามไปดูกันค่ะ นี่ค่ะเป็นไงคะเจ้าของร้านสงสัยอยู่กันเป็นครอบครัวเลยค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ ยังไงซินรบกวนไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่านะคะ โอเคค่ะ ไปกันค่ะ
Summer in Paris, I mean.
คุณผู้ชมคะตอนนี้ซินอยู่กับเจ้าของร้านทั้งสองคนแล้วค่ะยังไงซินรบกวนแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาววริศรารอวิยันนะคะ ชื่อเล่นว่าชีด้าค่ะ
ค่ะ
ครับ ผมดาวุฒรอวิยันครับ เป็นเจ้าของร้าน New Moon
ค่ะ
นะครับซึ่ง วันนี้รายการ มาถ่ายทำก็เพื่อที่จะนำเสนอให้บรรดา กลุ่มมุสลิมในจังหวัดนนทบุรีและใกล้เคียง นะครับแล้วก็คนในย่านนี้แม้กระทั่งคนต่างศาสนิกสามารถที่จะมา
ค่ะ
ชิมนะครับ ลิ้มลองรสอาหารฮาลาลซึ่งในย่านบางบัวทองถือว่าเราเป็น
ค่ะ
เจ้าแรกนะครับที่ ให้บริการอาหารในหลากหลายสไตล์ นะครับซึ่ง เน้น จากอดีตที่ผ่านมาเราเปิดมาอยู่ เกือบ 5 ปีนะครับ
เปิดมานานแล้วนะคะเนี่ย
เกือบ 5 ปีครับผมเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยลักษณะว่าเรามองว่าสังคมย่านนี้นะฮะ
ค่ะ
พวกบรรดากลุ่มมุสลิมเราเนี่ยหรือเพื่อนต่างศาสนิก
ค่ะ
ไม่มีที่นั่งพูดคุยพบปะ
อื
นะฮะก็เลยเป็นแนวคิดของบรรดากลุ่มเพื่อนๆจะเป็นรองนายก
ม
องค์การบริหารส่วนตำบล
อ๋อค่ะ
หลายๆคนก็เลยมีจุดประกายเกิดความคิดขึ้นมาว่าถ้าหากว่าเรามีสถานที่ที่รองรับบรรดา คนที่สามารถที่จะมาพูดคุย
ค่ะ
กันเรื่องงานนะครับคุยกันเรื่องกิจกรรมต่างๆที่จะสร้างสรรค์สังคมนะครับต่อไป
อืมเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ดังนั้น ในการตอบสนองให้บรรดากลุ่มมุสลิมแล้วก็เพื่อนต่างศาสนิกเนี่ย
ค่ะ
เพราะเผอิญผมเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ
อ๋อ
นะครับแล้วก็ทำงาน ในสังคมทั้งสังคมมุสลิมแล้วก็สังคมต่างศาสนิก
ค่ะ
นะฮะผ่านมา หลายหลายองค์กร
อืม
นะฮะก็มาจบกันตรงที่เราพยายามที่จะหาสิ่งที่ดีนะครับให้กับพี่น้องมุสลิมเรา แล้วก็เพื่อนต่างศาสนิก นะครับซึ่ง New Moon เดิมทีเนี่ยเปิดมาก็ 4 ปี
สิบค่ะ
นะครับ 4 ปีในร้านเก่า นะครับแล้วก็
อ๋อแสดงว่าเคยมีที่เก่าที่เดิมนี่อยู่ที่ไหนอะคะ
ใช่ครับ ที่เดิมคือเลยจากร้านนี้ไปประมาณ 3 กิโลก็อยู่ในบางบัวทองเนี่ยฮะติดถนน นะครับตอนนี้ว่าเนื่องมาจากว่าเรา
อ๋อ
เห็นว่าความสะดวกของคนในเมือง
ค่ะ
ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นคนในเมือง
ค่ะ
นะครับจะเป็นกรุงเทพมหานครจะเป็นคนย่านรามคำแหงเป็นคนย่านบางตลาด ท่าอิฐนะครับดังนั้นเราก็เลยขยับร้านเข้ามาใกล้
ค่ะ แต่นี่เข้ามาในซอยหน่อยนึง
เพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็เลย ทำให้ที่มาของ New Moon เนี่ยก็คือเพื่อ สนองกับบรรดากลุ่มพี่น้องมุสลิมเราแล้วก็
ค่ะ
บรรดาเพื่อนต่างศาสนิก
อืม
นะครับในทุกๆองค์กรและก็ในทุกๆสังคมที่ต้องการที่จะ มีสิ่งที่ดีๆนะครับในการ
ค่ะ
พูดคุยนะครับรับประทานอาหาร เพราะร้านเรานี่เป็นอะไรที่ทุกศาสนาสามารถที่จะมารับประทานแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์
อืมค่ะ
เพราะแน่นอนร้านเราเป็นร้านฮาลาล นะครับฮาลาลในที่นี้ก็หมายถึงว่าถูกต้องตามบทบัญญัติศาสนา
ค่ะ ค่ะ
นะครับตั้งแต่เรื่องของการปรุงนะครับเรื่องของสิ่งต่างๆบรรยากาศของร้าน ก็จำเป็นต้องมีฮาลาล
อืม
นะครับ คือตรงนั้นเราคำนึงถึงพี่น้องมุสลิมแล้วก็บรรดาเพื่อนต่างศาสนิกที่มารับประทาน Feedback นะครับความรู้สึกของบรรดาเพื่อนต่างศาสนิกก็คือมาที่นี่แน่นอนที่สุดก็คือสบายใจ เพราะไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน
ค่ะ งั้นพี่ขอถามน้องธิดานิดนึงค่ะว่าจุดเด่นของร้าน
ค่ะ
New Moon อยู่ที่ตรงไหนคะ
ค่ะร้าน New Moon ก็จะมีอาหารหลากหลายประเภทนะคะก็จะมีเป็นสเต็กซีฟู้ดสลัด
ค่ะ ค่ะ
เป็ดย่างสูตรกวางตุ้งเนื้อย่างเกาหลีชาบูสุกี้
อื ม แสดงว่ารวมอาหารทุกอย่างโอ้
แล้วก็ โรตีจิ้มแกงทุกอย่างเลยค่ะ
จะบอกว่ารวมอาหารทุกคล้ายๆแบบทุกพื้นภาค
คือแบบ ใช่ค่ะ
มาอยู่ในร้านเดียวเลยแล้วที่สำคัญคือเป็นฮาลาลแท้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
เป็นอาหารนานาชาติ
อื
แต่ว่าไม่ใช่ชาติไหนแต่เป็นชาติไทยครับ
ม
และตอนนี้ก็ตั้งแต่เดือนที่แล้วเพิ่งเริ่มมีเมนูอีสานเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ว้าวมีเมนูอีสานด้วยแสดง
อีก ค่ะ
เป็นนิวมูนแซบอีสาน
ว่า มี
นะฮะนิวมูนแซบอีสานนี่เป็น อะไรที่หลายคนต้องลิ้มลองครับ
<laughs> อืมก็คือมาได้เลยค่ะ
ลิ้มลองมันแซบอย่างไรนะครับ
น้องชิด้าคะแล้วเคล็ดลับที่ทำให้ลูกค้าติดใจแวะเวียนมาที่ New Moon บ่อยๆคืออะไรคะ
ค่ะ ค่ะคือทางร้านจะปรุงอาหารโดยที่ไม่ใส่ผงชูรสแล้วก็จะใช้มะนาวสดทุกครั้งค่ะ
อืม อ๋อมะนาวสดก็คือ
คือมะนาวคั้นสดอะค่ะ
ค่ะก็คือในหมายถึงว่าในน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
รวมถึงแบบวัตถุดิบเราเลือกคัดสรรยังไงบ้างคะ
ค่ะก็จะเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพที่ดีมาปรุงอาหารคือแบบว่าหอยเชลล์เราก็จะเป็นหอยเชลล์จากเมืองนอกมาเลย
อ
แล้วก็หอยแมลงภู่ก็เป็นหอยแมลงภู่ของนิวซีแลนด์
ืม นิวซีแลนด์ค่ะ
ใช่ค่ะ
คือทุกอย่างเราคำนึงถึงสุขภาพของ
ค่ะ
ลูกค้า
ค่ะ
และสุขภาพของเราด้วยดังนั้นถ้าหากว่าเราหาสิ่ง วัตถุดิบที่ไม่มีคุณภาพ เราต้องรับผิดชอบ
อืมค่ะ
นะฮะดังนั้นการ ทำธุรกิจทางด้านอาหารเนี่ยเราต้องรับผิดชอบกับบรรดาลูกค้าเรา
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ สุขภาพของลูกค้าก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องคำนึงในเรื่องของฮาลาลเนี่ยเราจะคำนึงคำว่าฮาลาลฮาลาลคือเป็นที่อนุมัติแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์คำว่าตอยยิบันตอยยิบคือสิ่งที่เป็นประโยชน์
ค่ะ อ๋อ
ดังนั้นคำว่าฮาลาลันตอยยิบันก็คือเมื่อฮาลาลเป็นที่อนุมัติแล้วต้องเป็นประโยชน์
อ
ไม่ใช่ว่ามันฮาลาลโดยที่ไม่เป็นประโยชน์
ืม
ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในอาหารฮาลาลเนี่ย
ค่ะ
ถ้าหากว่าตระหนักไปถึงขั้นที่สามารถที่จะหาวัตถุดิบหรืออาหารที่เป็นประโยชน์เพื่อสุขภาพของลูกตัวเราเองแล้วก็ของลูกค้าเนี่ยก็จะทำให้การทำธุรกิจด้านอาหาร
ค่ะ ค่ะ
ที่เราจะต้องรับผิดชอบ
อื
นะครับรับผิดชอบต่อทุกคน
มค่ะ
ดังนั้น ตัวเรา จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องตระหนักถึงเรื่องนี้แล้วก็อยากจะเชิญชวนบรรดา ร้านอาหารทั่วๆไปผู้ประกอบการทั่วๆไป
ผู้ประกอบการ
ค่ะ
คือเราอย่ามองแค่เราทำอาหารให้เขาทาน
อืมค่ะ
แต่เราควรจะมองถึงสุขภาพ เพราะวันนี้
ของลูกค้าเป็นหลักใช่ไหมคะ
ฮะเพราะวันนี้เนี่ย
ใช่
โลกมันพยายามที่จะ อะไรนะมีส่วนที่ทำให้คนทุกคนเป็นโรคภัยไข้เจ็บ
อืมค่ะ
ทุกคนพยายามกินอาหารเสริมพยายามที่จะกินหาอะไรต่อมีอะไรเพื่อที่จะเสริมสร้างตัวเอง
ค่ะ
นะครับซึ่งจริงๆแล้ว อาหาร ถ้าหากว่าเราพยายามมองกันที่อาหารแล้วก็หาอาหารที่มีคุณภาพอาหารที่เป็นประโยชน์
ใช่ค่ะ เริ่มคือจุดเริ่มต้นจาก การไม่ดูแลสุขภาพคือส่วนใหญ่มาจากการทานอาหาร
ใช่ มาจากอาหาร ใช่ฮะ
ใช่ค่ะ
คืออะไรอะไรฟาสต์ฟูดอย่างเงี้ยอะไรก็ทานเข้าไปโดยที่เราไม่ได้มองว่ามันมีข้อเสียนะแคลอรี่เยอะนะหรือว่ามันจะ
ใช่ ใช่
ค่ะ
ก่อสารมะเร็งนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ดังนั้นอาหารเราจะมองว่าอาจจะเป็นสไตล์อเมริกันจะเป็นสไตล์อิตาเลียนแต่จริงๆเราพยายามปรับสไตล์ทั้งหลาย ให้มาเป็นสไตล์ของคนไทย
งั้นแสดงว่าอย่างงี้ก็คือมีส่วนของการเป็นฟิวชั่นใช่ไหมคะคือการปรับแต่งอาหารของชาตินั้นๆกลายเป็นชาติของเราเอง
ใช่ฮะ ปรับแต่งอาหาร เป็นชาติเราเพราะฉะนั้นจะมองว่า New Moon ก็คืออาหารเป็นอาหารสไตล์ไทย
สไตล์ไทยเลยค่ะเรียกได้ว่าเป็นร้านอาหารไทยเลยได้ไหมคะ
สไตล์ไทย อาหารไทยได้เลยครับอาหารไทย
ได้ค่ะ
น้องจีน่าคะวันนี้มีเมนูแนะนำอะไรที่จะมาแนะนำพี่บ้างคะ
ค่ะวันนี้ก็จะมีเป็นสลัดกุ้งกรอบนะคะสเต็กเนื้อสันนอกชูชีกุ้งแม่น้ำค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ส้มตำนะครับแล้วก็น้ำตก
ค่ะ
เป็ดย่างสูตรกวางตุ้งนะครับ
ว้าว
วันนี้
แต่ละเมนูเป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมเพียบเลยค่ะเดี๋ยวเราต้องมาดูหน้าตาเมนูแต่ละอย่างกันในช่วงหน้านะคะเดี๋ยวไงรบกวนติดตามกันด้วยค่ะสักครู่ค่ะ
ลอง
สนับสนุนรายการโดย วีวิศวะอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ซื้อรถจักรยานยนต์ครั้งใดนึกถึงวีวิศวะเลซิ่งบอยอะไหล่แต่งคุณภาพดี เท่ทนต้องเลซิ่งบอย น้ำดื่มสะอาดมั่นใจ น้ำดื่มวังน้ำทิพย์ วิศวะโรงรับจำนำ รับจำนำสินทรัพย์สูง ดอกเบี้ยต่ำ 1.25%ต้องวิศวะโรงรับจำนำ
แล้วกลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมหน้าตาอาหารเป็นยังไงคะอ้าวแล้วทำไมเราอยู่กันสองคนล่ะคะเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวเราคุยกันสองคนดีกว่า
ทำไมอะคะแล้วพี่วุฒิไปไหนแล้ว
ค่ะเดี๋ยว ไปต้อนรับลูกค้าค่ะ
อืมคุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมเราอยู่กันสองคนแต่ดูสิคะว่าเมนูหน้าตาอาหารเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวให้น้องชิด้าเขาแนะนำแต่ละอย่างดีกว่าค่ะเริ่มจากเมนูไหนดีคะ
ค่ะ เมนูนี้แล้วกันนะคะอันนี้เป็นชูชีกุ้งแม่น้ำนะคะบะหมี่หยกกับเป็ดย่างสูตรกวางตุ้งของเราส้มตำไทยค่ะเนื้อย่างน้ำตกนะคะ
คะ อืม ค่ะ
สลัดกุ้งกรอบแล้วก็สเต็กเนื้อสันนอกค่ะ
อืมเป็นยังไงบ้างคะแต่ละเมนูเดี๋ยวซินต้องชิมกันค่ะแต่เริ่มจากเมนูที่น้องชิด้าพูดเมนูแรกเลยค่ะ เป็นชูชีกุ้งแม่น้ำ
ชูชีกุ้งแม่น้ำค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเนื้อกุ้งกับ น้ำชูชีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมนี่จะบอกว่า ตัวกุ้งสดมากเนื้อเด้งเด้งดึงยังหวานฉ่ำอยู่เลยค่ะส่วนตัว ฉู่ฉี่จะบอกเข้มข้นสุดๆไปเลยแล้วกวนถามนิดนึงค่ะน้องจีย่า
ค่ะ
ตัวฉู่ฉี่เนี่ยค่ะ ยังไงคะพริกแกงทำเองหรือเปล่า
พริกแกงเราจะทำเองทุกครั้งนะคะแล้วก็จะเน้นเครื่องเทศเข้มข้นตลอดเลยค่ะ
ค่ะ แสดงว่ามีส่วนประกอบของเครื่องเทศค่ะเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เข้มข้นจริงๆค่ะคุณผู้ชมต้องมาลองนะคะเมนูนี้เยี่ยมจริงๆต่อไปดีกว่าค่ะเป็นเมนู
บะหมี่เป็ดย่างนะคะ
บะหมี่เป็ดย่างเลยค่ะ สูตรกวางตุ้งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นสูตรกวางตุ้งด้วยค่ะเอ๊ะเริ่มแปลกใจ
ต้องทานควบคู่กับกวางตุ้งนะคะ
อ๋อถึงเป็นสูตรกวางตุ้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเราต้องทานควบคู่กัน นี่ค่ะคุณผู้ชมเราจะทานเป็ดก่อนดีกว่าค่ะ อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมที่จะบอกว่า ตัวเป็ดนี่คือ ได้คือกำลังย่างได้ดีมากคือหนังยังกรอบๆข้างในก็ยังชุ่มฉ่ำไปด้วยซอส อร่อยมากค่ะตัวน้ำราดนี้เป็นยังไงคะน้ำราดอะไร
น้ำราดเราก็จะมีรสเปรี้ยวหวานนะคะแต่ว่าถ้าได้รสหวานของน้ำจิ้มดำไปด้วยก็จะดีเลยนะคะกินคู่กับพริกค่ะ
ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะนี่จะบอกว่าอร่อยมากๆเดี๋ยวเราไปทานเมนูต่อไปดีกว่าค่ะ เป็นส้มตำดีกว่าค่ะเปลี่ยนรสชาติมากเป็นแนวอีสานอีสานหน่อย
ค่ะ
ตัวนี้ส้มตำ เป็นนี่ค่ะเป็นแม่ครัวจากไหนคะ
จากอีสานเลยอะค่ะ
คือไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมที่ New Moon มีเมนูอีสานเพิ่มมาขึ้นมาด้วย
ส้มตำ
ตัวนี้เป็นส้มตำไทยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะจะบอกว่า เหมือนมาจากอีสานจริงๆเปรี้ยวหวานครบรสเลยค่ะถ้าคือคุณผู้ชมถ้าแบบอยากได้เผ็ดๆนี่บอกได้ไหมคะว่าขอเผ็ดหน่อย
ได้ค่ะ หรือแบบลูกค้าบางคนไม่ชอบแบบทานหวานก็จะบอกว่าไม่ใส่น้ำตาลนะคะอะไรอย่างนี้เราก็จะ
แล้ว อย่างเมนูอีสานมีเมนูอะไรบ้างคะตอนนี้
มีเป็นส้มตำลาบเป็ดก็เราก็จะเอาเป็ดเรามาทำด้วยก็คือจะมามิกกัน
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีเนื้อน้ำตก ต้มแซ่บค่ะต้มแซ่บเห็ดรวมต้มแซ่บเนื้อืค่ะที่จะเป็นเมนูประจำ
อ ม นี่ค่ะเมนูอีสานแท้ๆเลยเห็นไหมคะว่าที่นี่ก็มีขายก็คือมีหลายๆอาหารหลายๆชาติเลยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
เราเป็นเมนูต่อไปอ้อเมนูต่อไปเลยค่ะคุณผู้ชมแนะนำจานนี้เลยค่ะอะไรคะ
อันนี้จะเป็นเนื้อน้ำตกนะคะ
แต่ซินอย่างที่บอกค่ะว่าซินไม่ทานเนื้อค่ะคุณผู้ชมต้องขออภัยจริงๆค่ะที่ซินไม่สามารถชิมให้คุณผู้ชมทานได้แต่ซินจะบอกคุณผู้ชมว่า
ค่ะ ค่ะ
เมนูแต่ละอย่างอร่อยและซินเชื่อค่ะว่าจานนี้ต้องครบเครื่องแบบสูตรต้นตำรับแท้ๆเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เชื่อได้เลยค่ะ
เนื้อของเราก็นุ่มบางนุ่มเป็นพิเศษนะคะ
อืมก็คือตัวข้าวคั่วนี่คือเอา
แล้วก็คั่วเองด้วยค่ะ
คั่วเองด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะเพราะบางคนคือเดี๋ยวนี้ค่ะคนสมัยใหม่เริ่มจะกลัวว่าพริก ที่พริกป่นนะคะพริกป่นข้าวคั่วนี่คือกลัวว่าจะไปซื้อมาตามใช่แล้วคือกลัวว่าจะไม่สะอาดคือนี่คั่วทางร้านคั่วเองเลยนะคะคุณผู้ชมรับรองค่ะปลอดภัยแน่นอน
ค่ะ ของตลาด ค่ะเมนูต่อไป
เมนู ค่ะ
เป็นสเต็กเนื้อสันนอกนะคะ
เป็นเนื้ออะไรคะ
เนื้อส่วนของสันนอกมันจะนุ่มเป็นพิเศษนะคะ
สัน ค่ะ แล้วทางร้านมีการต้องเอาไปหมักหรือเปล่าคะ
ค่ะต้องหมักค่ะ หมักพริกไทยหมักแบบให้มันนุ่มอะค่ะ
อืม อืม
เนื้อส่วนนี้จะมีติดมันนะคะสังเกตได้ค่ะว่ามันจะมี
ก็คือแสดงว่าคือทานไปก็คือจะมีทั้งส่วนมันและส่วน
เนื้อ
เนื้อด้วยตรงนี้เชื่อว่าต้องเป็น ตามตำรับอิตาเลียนแท้ๆแน่นอนค่ะคุณผู้ชมเพราะแต่ละเมนูที่ทางร้านจัดมาให้เนี่ย
ค่ะ
แท้ๆหมดค่ะ
ค่ะเมนูต่อไปเป็นสลัดกุ้งกรอบของเรานะคะเริ่มชิมเลยค่ะ
เราเป็น โอเคเลยตัวน้ำซอสเดี๋ยว ผักหน่อยนึง เริ่ม ลงเถอะ
กุ้งกรอบหนึ่งตัวค่ะ
กุ้งค่ะคุณผู้ชม ยกไปเลยค่ะตัวหนึ่งค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะที่ขาดไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมน้ำสลัด น้ำสลัดตัวนี้ทำเองหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ มีเมนูแสดงว่าแม่ครัวต้องเก่งมากๆแน่ๆเลยค่ะ
ค่ะ
แม่ครัวนี้เป็นใครเอ่ย
เป็นคุณแม่ค่ะ
ว้าวคุณผู้ชมคะเริ่มอิจฉาแล้วสิคะกับครอบครัวนี้ร้าน New Moon นี้มีแม่ครัวมีแม่ที่ทำอาหารเก่งหลากหลายเมนูขนาดนี้แสดงว่าไม่เบื่อเลยสิคะกับข้าวทุกวัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า เริ่มจากตัวสลัดก่อนเลยละกัน อืมคุณผู้ชมคะสลัดครีมที่จะเข้มข้นมากๆเลย คือจะรู้สึกทานได้ว่า มีไข่ มีนม คือเข้มข้นมากๆคือไม่หวานไปและ ไม่จัดจ้านไปทางนั้นใช่ค่ะ
ไม่เปรี้ยว ใช่ไหมคะ
กำลังดีเลยค่ะเหมาะกับทานคู่กับผักสดค่ะแล้วก็ มีเครื่องเคียงต่างๆนะคะแต่จานนี้เป็นกุ้งกรอบค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกุ้งกัน ขออีกหน่อยนึง คือตัวกุ้งกรอบนี้มาจากไหนคะกุ้งเป็นกุ้งอะไรอะคะ
เป็นกุ้งทะเลนะคะค่ะแล้วเราก็ถอดเปลือกอะไรให้เรียบร้อยก็ชุบแป้งแป้งของเราจะเป็นแป้งแบบสูตรพิเศษเลยอะค่ะ ที่ไม่เหมือนร้านไหนเลย
อืม คุณผู้ชมคะจะบอกว่า กุ้งที่นี่ไม่อมน้ำมันเลยนะคะแล้วเนื้อแป้งกรอบกรวบเลยแล้วตัวกุ้งก็แน่นปึกเลยค่ะไม่ใช่แบบกุ้งตัวน้อยๆกุ้งตัวใหญ่ค่ะคุณผู้ชมและที่สำคัญสดมากๆทานคู่กับสลัดรสชาติแจ๋วเลยค่ะคุณผู้ชม คือจะไม่อมน้ำมันแน่นอนคือเหมือนว่าเราทานกับคล้ายๆแบบถ้าเป็นสลัดตัวอื่นจะเป็นสลัด ทูน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคล้ายๆกันแต่คือแปลกตรงที่เราเอาไปชุบแป้งทอดแต่ไม่อมน้ำมันนั่นเองค่ะอร่อยมากคุณผู้ชมต้องเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ต้องลองเลยค่ะเยี่ยมจริงๆน้องชีน่าคะแล้วทางร้าน
ทูน่า
New Moon เปิดปิดกี่โมงและหยุดวันไหนบ้างคะ
ค่ะก็จะเปิด 11 โมงถึง 4 ทุ่มนะคะหยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
อืมแล้วเส้นทางในการมาร้าน New Moon ตั้งอยู่ตรงไหนคะ
ค่ะเราก็จะถ้ามาทางเส้นกาญจนาภิเษกนะคะเข้าจากแยกไทรน้อยมาประมาณ3กิโล
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็จะเห็นป้าย New Moon อยู่หน้าปากซอยเข้ามาประมาณ40เมตรค่ะ
ค่ะ อืม เดินทางไม่ยากเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าทางหน้าปากซอยเองจะมีร้านเขียนว่า New Moon ใหญ่ๆเลยค่ะสังเกตได้เลยค่ะอยู่ทางซ้ายมือนะคะแล้วถ้าสมมติว่าลูกค้าหลงทางหรืออยากจะโทรจองโต๊ะล่วงหน้าคะติดต่อเบอร์อะไร
ค่ะก็จะโทรมาเบอร์ที่ร้านนะคะ02 190 2085ค่ะ
ค่ะ หรือเบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่นะคะพี่อยากให้ฝากเป็นวลีเด็ด3คำสำหรับร้าน New Moon เลยค่ะ
ค่ะร้านเราก็จะมีวลีเด็ดก็คือต้องมาลองนะคะที่ร้าน
ว้าว
New Moon ค่ะ
ลองมาลองค่ะสมกับเป็นวลีเด็ดๆสำหรับร้าน New Moon จริงๆค่ะ
ค่ะ
ท้ายนะคะพี่อยากให้ น้องชิดาค่ะเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านนะคะแวะมาชิมที่ร้าน New Moon หน่อยค่ะ
ค่ะก็เชิญ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาชิมอาหารที่ร้านเราได้จะเปิดตั้งแต่
ค่ะ
11 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะอยู่ทุกวันจันทร์นะคะ ค่ะมีอาหารหลากหลายประเภทค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ก็อย่างที่น้องชิดากล่าวไปนะคะว่าที่นี่มีเมนูหลากหลายมากมายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารต่างประเทศรวมถึงอาหารอีสานแซ่บๆก็มีนะคะถ้าคุณผู้ชมผ่านไปผ่านมาก็อยากให้แวะเวียนมาค่ะมาทดลองอาหารฮาลาลแท้ๆที่นี่นะคะกับร้าน New Moon แต่ที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ซินบอกนะคะแต่คุณผู้ชมต้องมาลองเองและอย่าลืมค่ะว่ามากล่าวบอกซินด้วยนะคะว่าที่ร้านเป็นยังไงก็คือ
ใช่
เป็นยังไงบ้างนะคะ ที่ร้านก็จะมีน้องชิด้าและครอบครัวคอยต้อนรับอยู่แน่นอนค่ะ และซินต้องขอขอบคุณน้องชิด้ามากๆเลยค่ะที่ให้ซินมาชิมอาหารฮาลาลแท้ๆแบบนี้และรสชาติเด็ด
ค่ะขอบคุณค่ะ
หลากหลายเมนูเลยค่ะ อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมสิ่งที่ซินบอกค่ะ
Mon Dieu que c'est moche, c'est ennuyeux, tu t'es joué de moi.
ท้ายนี้ซินขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีค่ะ ซื้อรถจักรยานยนต์ข้างในนึกถึงวีวิศวะอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ เท่แก่ไม่เหมือนใครต้องแม็กรถจักรยานยนต์เลสซิ่งบอยค่ะ น้ำดื่มสะอาดปลอดภัยน้ำดื่มวังน้ำทิพย์ค่ะ ให้สินทรัพย์สูงดอกเบี้ยต่ำ 1.25% ต้องวิศวะลงรับจำนำค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา 18 นาฬิกาค่ะ และรีรันเช้าวันถัดไปค่ะ 10 โมงเช้า และสามารถติดตามชมรายการย้อนหลัง หรือแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารค่ะ ได้ที่แฟนเพจ Facebook ค่ะ / ตามไปดู by WCTV ค่ะ และร้านใดหรือสถานที่ใดได้ออกอากาศนะคะซึ่งจะมีเสื้อยืดเก๋ๆให้คุณผู้ชม1ตัวเลยค่ะ และครั้งหน้าซินจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนหรือไปชิมอะไร อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ซินต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Dieu que c'est lâche, que c'est fâcheux, quelle tragédie, quel tracas. Mon Dieu que c'est vache, mon amoureux est reparti là-bas. Mon Dieu que c'est triste, il m'aimait si peu, moi je l'aimais tant je crois. Mon Dieu tu t'en fiches, toi tu n'as Dieu que pour une autre que moi. Même si le temps passe, je n'oublie pas. La samba, la samba des jours avec toi, la samba des jours avec toi, la samba de mon cœur qui bat. La samba, la samba des jours avec toi, la samba des jours avec toi, la samba de mon cœur
สนับสนุนรายการโดย วีวิศวะอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ซื้อรถจักรยานยนต์ครั้งใดนึกถึงวีวิศวะ เลซิ่งบอย อะไหล่แต่งคุณภาพดี เท่ทนต้องเลซิ่งบอย น้ำดื่มสะอาดมั่นใจ น้ำดื่มวังน้ำทิพย์ วิศวะโรงรับจำนำ รับจำนำสินทรัพย์สูง ดอกเบี้ยต่ำ 1.25% ต้องวิศวะโรงรับจำนำ
qui bat.
ครั้งหน้าเตรียมตามไปดูกับ Worldwide ว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหน พลาดไม่ได้นะครับ
Mon Dieu que c'est moche, c'est ennuyeux, tu t'es joué de moi. Mon Dieu que c'est cloche de se dire adieu, et Paris est si froid. Mon Dieu si tu existes même un peu, ramène-moi. Mon aquarelliste si vaniteux qui ne peignait.